สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมา นั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
โอ้ยพายุเข้า โอ้ยพายุเข้าพายุเข้าใครก็ได้ช่วยด้วยอุ้ยตรงนี้มันเกาะโอ้ยพายุเข้าพายุเข้าโอ้โหยเออเครื่องบินลงเครื่องบินเครื่องบินโอ้ยโอ้ยเสียการทรงตัวโอ้ยมีเกาะโอ้ยโอ้ยจมจม
โอ้ย เอาเอาเอา
โอ้ย
เอาเครื่องบินตก เฮ้ยรับไป
โอ้ยเฮ้ยจมจมโอ้ยคนไอ้ใครอะเอ้ยลุงครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพ่อหนุ่ม
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ทางไหนวะ
ผมอยู่นี่โอ้
เอาหายเอาไปตรงนู้นแล้วอ๋อ
โอ้ยผมจมผมจม
ทางนี้ทางนี้พ่อหนุ่ม
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับโอ้ฝนตกฝนตกเมื่อกี้ผมนั่งเครื่องบินครับแล้ว
โอ้โอ้ ทางไหน
พายุเข้า
ให้ตกเนี่ยหึ
พายุเข้าครับ
อ๋อเข้าใจเข้าใจไปหลบหลังต้นไม้กันไป
เอาไปหลบเออเฮ้ยหนาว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 ฝนหยุดฝนอือ
มาตอมมา โอ้ ฝนจะหยุดตกไหมเนี่ยหึ
ไม่รู้ครับ โอ้เมื่อกี้ผมเกือบตายเกือบตายน่ะ
โอ้ย โอ้ยดีนะที่มาได้อะอุ้ยฝนหยุดตกละ
อ้าวฝนหยุดตกแล้ว
เราไปคุยกันข้างนอกดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยที่นี่คือเกาะที่ไหนวะครับเนี่ยลุงอยู่คนเดียวได้ไงเนี่ย
โอเค ก็ลุงอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะแล้วแบบมันเป็นมันเป็นเกาะร้างที่ลุงอยู่คนเดียวมานานแล้ว
อืม
ใช่
หรอครับ
แล้วก็แบบมันมีเรื่องเล่าแปลกๆเกี่ยวกับเกาะร้างแห่งนี้อยู่นะ
ฮะจริงปะเนี่ย
ใช่ก็แบบ
ก็แบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับแบบเมื่อกี้ที่ผม
ปีปีหนึ่ง ใช่แบบเมื่อกี้เลยแบบนี้ลุงก็เลยแบบมานั่งมานั่งดูมานั่งยืนรอเลยอะไรอย่างงี้ไง
ยังไงครับมันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไง
ก็แบบที่ไอ้หนุ่มเจอเมื่อกี้เลยแบบตกเหมือนกันเป๊ะทุกลำทุกคันอะไรเงี้ยที่แบบปีปีหนึ่งแบบตกมาตั้งตั้งร้อยกว่าคันอ่ะกว่าร้อย
อะไรตกครับอะไรตก
เครื่องบิน
เครื่องบินตกร้อยกว่าลำ
ใช่ใช่ร้อยกว่าลำเลย
โอ้โห ตกที่ไหนครับตรงนี้เลยเหรอเกาะนี้เหรอ
ตก ตรงเมื่อกี้เลยบริเวณบริเวณทะเลสาบตรงนี้แหละ
โอ้แล้วมันเป็นยังไงต่อครับ อือ
แล้วแล้วแล้วเครื่องบินกับคนมันก็หายสาบสูญไปเลยอยู่ดีอยู่ดีก็หายไปเลยอ่ะ
โอ้ย เอ้าแล้วทำไมผมไม่หายอ่ะ
ลุงก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนกันนะ
ทำไมผมไม่หาย
ฮะ มันอาจจะแบบต้องใช้เวลาในการหายแล้วมั้ง
โอ้ โอ้ผมไม่อยากหายไป เออ
<laughs>
รอดมาได้ก็ดีมันเป็นสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้าเปล่าครับเนี่ยใครผ่าปุ๊บก็จมตาย
มันก็ มันก็อาจจะใช่เพราะลุงก็แต่ทำไมกูลุงอยู่อยู่ได้ไงวะลุงยังงงตัวเองอยู่เลย
ลุงอยู่ได้ไงวะ มีมีเรือล่มไหมครับ
เรือเรือล่ม
เออแบบเรือล่มผ่านแล้วก็
มัน มันก็มีบ้างแบบ
โอ้
เรือมาแถวนี้แล้วก็เขาก็เลื่อนเรือล่มแล้วก็มีคนมารับกลับไปแล้วแบบเรือชาวประมงอะไรงี้ไงเออ
อ๋อโอเคครับ อ๋อครับครับ
แล้วก็มีตำนานเรื่องหนึ่งนะพ่อหนุ่มเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังเข้าใจไหมโอ๊ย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 โทษพอดีเมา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 นิดหนึ่ง
อ่าครับครับเอ้ยลุงลุงอย่าอ้วกลุง เป็นไรครับ อ๋อมามาโอเคครับยังไงครับตำนานอะไรหรอ
ตบตำนานก็คือแบบมันมีผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแบบฮีฮีโร่บายสักอย่างนี่แหละ
อ่า
แต่ยังไม่เคยมีใครเห็นตัวเขาเลยนะ
อ๋อครับ
ทำให้ไม่รู้ว่าคนคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงแค่รู้แค่ชื่อว่าเป็นฮีโร่บงฮีโร่บายอะไรสักอย่างนี่แหละ
แล้วเขา
ลุงก็ไม่แน่ใจนะอืม
แล้วเขาน่ากลัวไหมครับน่าจะน่ากลัว
ไม่รู้เหมือนกันแฮะน่าจะน่ากลัวพอสมควรแล้วมั้งเขาชอบมาหลอกคนแถวนี้ด้วยสิ
โอ้โห เฮ้ยแล้วผมจะโดนไหมเนี่ยโอ้ย
ไม่รู้ดิเออนี่พ่อหนุ่ม
ครับ
เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วไปไปพักที่บ้านลุงก็หน่อยก็หน่อยไหมหึ
อ๋อได้ครับได้ครับผมไม่มีที่ไป
งั้นตามเอางั้นตามลุงมาก่อนมาพักนอนค้างแรมบ้านลุงกันก่อน
โอ้มีที่พักแล้ว
แต่เวลาไปบ้านลุงก็ มีทักษะในการ
โอ้โห
กระโดดนิดนึงนะ
ไปครับไปครับ
อ้าวลุงเฉย
ทางไหนครับอืม
ตามลุงมาก่อนตามลุงมา
เออนั่นไฟแดงเลยไหมน่ะ
ตามมา
โอเคครับ ไหนครับนี่หรอ
ตรงนี้ใช่ไหม ทางนี้แหละ
ทางนี้หรอโอเคครับ
ใช่
อืม
มันก็จะแบบทาง
โอ้ย
รกๆนิดนึงต้องเข้าใจ
อันนี้อะไรครับเนี่ยลุง
ลุงอยู่คนเดียวหืม
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยศพ
มันก็คือแบบ
มันมันเฮี้ยนใช่ไหมครับ
สารต่างๆไม่ไม่เฮี้ยนไม่เฮี้ยนลุงอยู่มานานถ้ามันเฮี้ยนมันคงฆ่าลุงไปนานแล้ว
โอ้โอเคครับมันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่เขาไม่อยู่แล้ว
โอ้โห แล้วลุงอยู่ได้ไงเนี่ยไปไปไป
ก็แบบความเคยชินก็อย่างนี้แหละต้องเข้าใจนิดนึง
อ๋ออันนี้บ้านลุงเหรอครับเนี่ย
ใช่บ้านลุงเองแหละ
หุ้ยอะไรวะเนี่ย
เข้ามาเข้ามา
สารมีสารด้วย
เฮ้ยอย่าไปแตะต้องมันนะระวัง
เอ้า อันนี้อะไรเนี่ย
ก็ซ้ำกันแหละแต่ครับสามคนละที่กันเข้ามาเข้ามาปิดตัวด้วย
อ๋อครับครับครับ โอ้บ้านลุงหรูเนี่ย โอ้มีลมด้วยอืมอ๋อโอเคครับ
อืม โอเค
ผมพักได้ที่นี่เลยเหรอ
พักได้พักได้ตามสบายเลยพ่อหนุ่ม
โอ้มีทีวีด้วย เฮ้ย
อยากดูอะไรก็ดูเลย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยลุงเล่นของวะเนี่ยลุงลุงครับ
อืม
ลุงเล่นของเหรอเนี่ยอะไรอ่ะ
เออผมผมอยาก ก็นอนในบ้านตามสบายนะแต่แบบพยายามอย่าจับอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแล้วกันนะแล้วก็พยายามอย่าออกนอกบ้านนะมันอันตรายเข้าใจไหม
อ๋อครับ อ๋อครับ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 
เดี๋ยวลุงไปดูข้างนอกให้ก็ก่อนแล้วกัน
ลุงเล่นของเหรอครับเนี่ย
เออไปก่อนนะไปก่อนนะพ่อหนุ่มไปละ
เอ้าไม่ตอบด้วยเอ้ยทำไมเขาหยิ่งจังเลย ทำไมลุงหยิ่งจัง ดูทีวีดีกว่ารอลุงกลับบ้านมาเมื่อไหร่ลุงจะกลับบ้านมาเนี่ยแล้วทำไมเขาหยิ่งจังเลยนะฮะเฮ้ยใครวะน่ะ เฮ้ย ใครวะน่ะไอ้เกาะนี้มีคนด้วยเหรอเนี่ยเออคุณครับเฮ้ย เฮ้ย เกาะนี้มีคนด้วยเหรอเฮ้ยผีอย่ามาทำร้ายกันเฮ้ยทำไงดี เปิดประตูดีไหมโอ้ยไม่มีหน้าคุณ เฮ้ยเอาเอาตามไปเอาใครไม่รู้เอาตามไปเฮ้ยผีหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนที่ลุงบอกหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นผี เอ้ยมีหลุมด้วยเหรอเนี่ยเอาคุณไปขุดหลุมตอนไหนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวมารอบแรกมันไม่มีหลุมไม่ใช่เหรอเนี่ยเอาลุงโอ้โหเลือดเออคุณครับ ไปไหนอ่ะเออพูดกับผมหน่อยดิโอ้โหเลือดเต็มเลย นี่คุณนี่รอผมด้วยโอ้โห จะหายไปไหนเนี่ยรอผมด้วยไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยผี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 เฮ้ยใครวะน่ะโอ้ยชายปริศนาเอ้ยอย่าอย่าบอกนะเหมือนที่ลุงบอกเอ้ยใครอ่ะเฮ้ย เอาหายฮีโร่บายเหรอเหมือนที่ลุงบอกเลยหรือเปล่าเอ้ยแป๊บนึงนะมันใช่ฮีโร่บายปะเนี่ยไม่มีใครเคยเห็นตัวตนใช่ปะเอ้ยลุงเขาพูดอย่างนั้นเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮีโร่บายเฮ้ยมันใช่ปะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่าวิ่งก่อนแล้วเฮ้ยโอ้ยอย่าตี วิ่งแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า สารสารอะไรไม่โอ้โห ปิดประตูโอ้ยเสียงอะไรระเบิดเฮ้ยไอ้ เอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอาหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วเหรอ โอเคถือว่าปลอดภัยมันเข้าบ้านไม่ได้เฮ้ยฮีโร่บายไม่มาแล้วใช่ไหม คงจะไม่มา ไม่มาแล้วเนาะเออ ก็แต่เขาบอกว่าลุงเขาบอกว่าห้ามแตะต้องอะไรเลยในบ้าน อยากแตะได้ไหมเนี่ย ในตู้มีอะไร อ๋อตรงนี้มีของด้วยมีหนังสือแล้วก็ไฟอะไรเนี่ยตรงนี้มีของอะไรเนี่ย แล้วลุงอะไรเอาอะไรมาให้วะเนี่ยไม่ใช่ลุงให้เราไปเปิดของลุงมันคืออะไรวะเนี่ย ได้ยินเสียงอะไรหน้าบ้าน เสียงอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เอาสวัสดีครับลุง
หมดดี
โอ้ย
เป็นไงบ้างได้จับอะไรตรงไหนไหมหึ
เมีย ไม่ได้จับครับไม่ได้แตะอะไรเลยอืมเอ้า เผลอถือในมือ เอ้า
บอกแล้วไงว่าอย่าแตะของภายในบ้านนะหึ
เอ้าผมขอโทษครับเฮ้ยลุงเมื่อกี้ผมเจอตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันหน้าขาวๆตาขาวๆครับเออ
คงจะเป็นฮีโร่บายอะสิ
ฮีโร่บายเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันทำร้ายไหมครับมันมันมันเป็นคนดีไหม
มันแบบ
อ้าวอ้าว
ไม่ดีอ้อสมุดอะเอามาให้ลุงสิเดี๋ยวลุงไปทำพิธี
อ้าว พิธีอะไรครับลุงอยากพิธีด้วยเหรอลุงเล่นของเหรอเนี่ยตกลงลุงเล่นของปะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่เอามาก่อน
อันนี้ด้วยเหรอครับ วันหนึ่งอันนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่
เล่นของทำไม
มันคือตุ๊กตาฟางไงล่ะ
อย่าบอกนะ ลุงคือคนที่อยู่เบื้องหลังของฮีโร่บายทั้งหมดแน่นอน
ก็ไม่แน่หรอกนะ
ไม่ใช่เหรอ
เอาสมุดมาก่อนเดี๋ยวลุงจะไปทำพิธี
พิธีอะไรครับ
พิธี
พิธี
โอฮนาเอาฮนาเอาฮนา
เออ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 เอาเอาเอา ลุงจะเรียกฮีโร่บายมาลุงจะเรียกอะไรมาก็ได้อ่ะอย่าให้ผมตาย
โอเค
ผมไปด้วยได้ไหม
งั้น ได้อย่าตามมาก็ได้แล้วแต่
อ่าครับครับ
หาที่โล่งๆก่อนทำพิธีแป๊บ
ลุงเมื่อกี้แป๊บนึงลุงนี่มาดูนี่มาดูนี่ นี่นี่มาดูนี่
ว่า
ลุงรู้จักที่นี่ป่ะ เนี่ยเมื่อกี้ผมเจอหลุมแล้วผมก็ลงไปเจอฮีโร่บาย
อะไร เหรอลุงอยู่ตรงไหนลุงลุงยังไม่เจอเลยนะ
เออ แต่ผมเจอเอ้ยผมเจอคนคนหนึ่งครับมันแบบเหมือนผู้ชายคนหนึ่งครับเขามาเคาะประตูหน้าบ้านเดินวนรอบบ้านเลย
อื
เออแล้วเขาก็มาเดิน
มสงสัยเป็นลูกสมุนฮีโร่บายสิ
แป๊บนึงแล้วเขามาเดินวนรอบบ้านลุงอ่ะ เออแล้วเขาก็ลงไปแล้วเขาก็หายไปแล้วก็กลายเป็นฮีโร่บายเมื่อกี้อืม
อืม สงสัยเป็นแบบฮีโร่บายแปลงตัวมาก็ได้นะ
เฮ้ยใช่เหรอเอายังไงครับเอาลุงจะทำอะไรต่อ
โอเคงั้นเราทำทำพิธีตรงนี้เลยดีกว่าออกไฟกัน
ตรงไหนครับ ตรงไหน อ่ะ
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรออ่าครับ เฮ้ย
ตรงนี้แล้วกัน อืม
โอ้ย
วางเลย
มันคืออะไรครับน่ากลัว บูชายัน
มันคือพิธีบูชายัญ
ลุงลุงจะบูชายันอัญเชิญหรือหรือลุงจะสวัสกักหรือลุงจะสวัสดิกิกอะไรเนี่ยลุง
เอ้ยเอาเถอะนะ
ลุงจะไหว้พระอะไรอ่ะ
อยู่นิ่งอยู่นิ่งไว้
ฮะลุงจะทำอะไรแป๊บแป๊บแป๊บลุงลุงลุง
แป๊บหนึ่ง อะไร
ลุงจะทำอะไรครับเรียกฮีโร่บายเหรอ
จะอัญเชิญอะไรสักอย่าง
เรา เราจะเรียกมาทำไมวะเนี่ยอ่าแล้วแต่ลุงเลย
เรียกมาเคลียร์ยังไงล่ะ
เรียกมาเคลียร์เขาทำอะไรลุงวะเนี่ยอ่าอ่าครับครับตามสบาย
มันเรา เออ
เอาเอา
เอานะเอานะพ่อหนุ่ม
เอาเอาครับเอาเอาอะไรก็เอาเอาไม่รู้เรื่องแต่เอาก็เอาเอาครับ
โอมมันลึกกึกเกยกึกเกยเออไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องเอง
อันนี้ผมต้องท่องตามไหมครับ อ่าอ่าครับ อ่า
โอมมันลึกกึกเกยกึกเกยกึกเกย
อืม
เพียงโป้งเอา
เฮ้ยโอ้ยุ
มาอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฮีโร่บอยเฮ้ยมองหน้ากูดิ
เฮ้ย
มายุ่งวุ่นวายเลยหึกับคนที่แถวนี้เนี่ยหึ
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
อ้าว
ออกไปเลยไหมออกไปเลยไหมหึถ้าไม่ไปก็จับลงถ่วงน้ำเลยมั้ยหึใส่ในหม้อถ่วงน้ำเลยนี่หึ
เออ เฮ้ยเมื่อกี้ลุงทำอะไรลุงดุฮีโร่บายเหรอ
ใช่
มันกลัวลุงไหมอ่ะมันกลัวไหมอ่ะครับ
กลัวไม่กลัวก็แบบดูดูคาถาในมือด้วยหึ
มันกลัว โอ้ยเฮ้ย
จะไปไหนก็ไปไปอย่ามายุ่งวุ่นวายในเกาะนี้เข้าใจไหมไปไปได้แล้วไม่งั้นจะอืม
ลุงลุงผมสงสาร เออผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออลุงผมสงสารมันน่ะ
อืม สงสารเลย
ผมสงสาร
มายุ่งวุ่นวายเลยบนเกาะมาแกล้งคนในเกาะหึเก็บพิธีแป๊บนึง
อ๋อ
อุ้ย
นั่นคือที่ลุงเตรียมมาก็คือเพื่อไล่ฮีโร่บายเหรอครับ
ใช่ถ้ามันยุ่งวุ่นวายเดี๋ยวก็แบบเรียกมันมาอีกทีนึงแล้วก็ไล่มันแบบจับยัดในหม้อถ่วงน้ำแม่งเลยโมโห
ยัดในหม้ออะไรนะครับยัดในหม้อถ่วงน้ำ
ใช่
อ๋อโอเคครับแล้วผมต้องทำไงต่ออ่ะผมไปนอนพักแล้วแบบพรุ่ง
ไปนอนไปนอนพักให้แบบสบายตัวสบายใจเดี๋ยว ลุงหาคนมาช่วยแล้วก็กลับไปยังบ้านของพ่อหนุ่มดีกว่าไป
เออ จะดีเหรอครับเนี่ย
ดี
ดีเหรอเฮ้ยแต่ลุงคนผู้ชายคนนั้นเขาคือใครอ่ะ
ดีสิ เขาก็เป็นคนที่แบบตกเครื่องบินมาแถวนี้แหละแล้วเขาก็ตายไปแล้วเขาก็แบบแค้นไงแหละ
เหรอไม่แต่ผมเจอผู้ชายคนนึงเขาผมเจอผู้ชายอยู่คนนึงเขาใส่
แล้วเขาก็แบบเป็นผี ไม่รู้เขาอาจจะแปลงกายก็ได้นะ
เขาแบบไม่มีผมไม่มีหน้าเอ้ยมีผมแต่ไม่มีหน้าครับเดินวนรอบบ้านน่ะลุง
ก็คนที่เป็นกระดูกพวกนั้นนั่นแหละคนที่มาตายครั้งแรกๆนั่นแหละ
ใช่โอ้ย อันนี้ผมนอนได้เลยไหมครับเนี่ยผมอยากนอนโอ้เตียง
นอนเลยนอนเลย
ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมนอนโซฟาลุงนอนเตียงไปเถอะหรือลุงไม่อยากนอนก็เรื่องของเอ้ยลุงหายไปไหนมาครับปล่อยให้ผมอยู่คนเดียวทำไม
ก็ไป หาวัตถุดิบในการเรียกเผื่อมันแบบมีชอบมันชอบมาอย่างนี้ประจำเลยลุงก็ต้องจำเป็นต้องเรียกมาหลายรอบ
อันนี้คืออะไรครับ
มันก็ไม่จำไหมมันไม่จำนะ
หุ่นฟางเหรอเนี่ยเพราะว่าเฮ้ยนั่นไงลุง ลุง
ไหน
น่ะเอาหายไปแล้วนะเมื่อกี้ลุงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอา สงสัยมันเป็นผีเดี๋ยวนี้แหละผีบ้านผีเรือนนะแบบเฝ้าบ้านลุงอะไรอย่างงี้ไงกุมารทองกุมารทองอะไรเงี้ย
รอ รอ รอวะ เมื่อกี้เห็นเต็มๆเลยแล้วลุงคิดอะไรน่ะเอ้ยน่ะ
ก็คิดมากอ้าว
น่ะดูดูดูนะเห็นไหมน่ะ
เห็นเห็นเห็น
เอ้ย ลุงมันยังไม่ไปเนี่ย
ไหนเอาเดี๋ยวก็เรียกพิทำพิธีอีกสักรอบดีไหมหึ
เอาเอา นี่เนี่ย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 
เอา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 
โอ้ยลุงมองหน่อยสิลุงเห็นไหมเนี่ย
ก็เห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่ดูอยู่
เออเนี่ย
อ้าวมาก็เอา
เมื่อกี้ไม่มีสองคนเนี่ยเนี่ยลุงลุงเอ้า
เดี๋ยวลุงต้องแบบ ท่องคาถา ท่องคาถาแบบแป๊บนึงในบ้านนี่แหละถ่วงน้ำแม่งเลยโมโหแล้วเริ่มโมโหแล้วพ่อหนุ่มไปนอนกันเลย
เออลุง เอ้าลุง
เดี๋ยวลุงมาทำพิธีข้างนอกดีกว่าไม่กวนพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไปพักเงียบกันไป
ผี มันเกาะอะไรวะเนี่ยลุงไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่กับลุงผมจะกลับบ้านแล้วแค่นั้นแหละ
ตามใจ ระวังด้วยแล้วกันนะพ่อหนุ่ม
ไม่กลัวหรอก โอ้ยไม่อยู่กับลุงนะแต่ขอบคุณครับที่ให้อยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ย
ไม่เป็นไร
หลอนหลอน เกาะอะไรวะเนี่ยอย่างกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าโอ้ย โอ้โห โอ้โหฮีโร่บาย